สวัสดีจ้ะทุกคนมื้อนี้พาเข้าครัวอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้เห็นเฮ็ดเมนูของหวานขนมกินเล่นเนาะ ก้อยบ่เคยเฮ็ดก่อนดอกจ้ะมาก่อนดอกจ้ะครั้งแรกลองเฮ็ดจะเฮ็ดถั่วไอ้เหมาะอันนั้น อัลมอนด์เนาะ อัลมอนด์นั่นเคลือบ อันนั้นผงไมโลผงไอ้น้ำตาลนะจ้ะ ก้อยก็ ไอ้ที่มีอยู่ในกระทะนี่มีน้ำตาล มีผงโกโก้แล้วก็เกลือจ้ะแล้วก็น้ำนิดนึงเนาะก้อยบ่ได้ตวงเด้อจ้ะอัตราส่วนก้อยบ่รู้ก้อยกะเอา <laughs> ลองเฮ็ดเพราะว่าได้อัลมอนด์มาหมู่เพิ่นเอาให้มาแล้วเพิ่นเคลือบอันเกลือมาเนาะจ้ะก้อยบ่มักมันเค็มก้อยก็เลยจะเอามาดัดแปลงเฮ็ด เป็นไอ้ ไว้แต่กินเนาะเป็นอันถั่ว อัลมอนด์เคลือบอันนั้น ผงโกโก้ผงไมโลนะจ๊ะ จ้ะ ก็เอาใส่เลย เอาเนี่ย จ้ะ สูตรนี้ก้อยเฮ็ดไอ้ บ่หวานคักจ้ะเพราะว่า ลดน้ำตาลเนาะ คือบอกไว้ล่ะจ้ะเพราะว่าอันนี้ก้อยบ่เคยเฮ็ดมาก่อนก้อยก็ บ่ได้ มาสอนมาหยังนะจ้ะเพราะว่า <laughs> บ่มีคลิปลง มาเบิ่งไปพร้อมๆกันจ้ะว่ามันจะเป็นให้ก้อยบ่ จ้ะทุกคนหลังที่ก้อยเคี่ยวมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก้อยก็ ว่าสิเอาพอแล้วจ้ะ <laughs> ย่านมันไหม้แล้วเริ่มมีกลิ่นไหม้แล้ว เดี๋ยวจะเอางาใส่นะจ๊ะ งาก้อยก็ใส่แบบงาแบบ บ่ได้คั่วบ่ได้ทอดหยังเลยจ้ะเอางาแบบ เทออกใส่เลย <laughs> เฮ็ดตามภาษาก่อนเด้อจ้ะ เป็นไงบ่ มือหนึ่งจับกล้องจากขากล้อง ก้อยบ่ได้ถ่ายโดน ก็เลยบ่ได้หาขากล้องว่าจะเฮ็ดคลิปสั้นๆบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวเนาะ จ้ะทุกคนก้อยก็ใส่แล้ว ใส่บ่หลาย เดี๋ยวเราจะพักไว้มันเย็นนะจ้ะแล้วมาเบิ่งว่ามันจะเป็นให้ก้อยบ่ จะได้กินหรือจะได้เอาถิ้ม <laughs> จ้ามันเบิ่งตอนมันเย็นแล้วจ้ะ จ้าทุกคนในถั่วอัลมอนด์ที่เฮ็ดเมื่อกี้มันก็เย็นแล้วเนาะแต่ยังบ่ได้เย็นคักดอกจ้ะ ก็เย็น ก็สิจับกันแหน่ นี่จ้ะ ซิมเบิ่งแล้วแซ่บอยู่จ้ะ <laughs> ผ่านอยู่ เฮ็ดครั้งแรกเนาะ แต่ส่ำนี้ก็เอาละจ้ะ จ้า ในคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ พามาลองเฮ็ดไอ้ถั่วอัลมอนด์เคลือบไอ้ไมโลซื่อเนาะจ้ะ ผ่านอยู่จ้ะ กินเอง ชิมเอง ผ่านเอง <laughs> จ้า บ่มีหยังหลายก็ขอตัวไปก่อนจ้า บ๊ายบาย